สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Camry 2.0G นะครับ ปี 2014 เกียร์ออโต้ครับอันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ฟรีดาวน์ครับผม รวมจัดรวมโอนประกันภัยเรียบร้อยแล้วครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,800 ครับ 72 งวดหรือว่า 6 ปี ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีครับ ตัว G จัดทรงลงล้อมาหล่อเลยครับ แม็กขอบ 18 ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีเบจครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์แบ็ก ABS วิทยุเดิมติดโรงงานนะครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยครับ มีแอร์หลังเบาะไม่มีขาดไม่มีแตก สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ ใครได้ไปนี่ขับรอๆได้เลยครับ ท้ายก็กว้างขวางนะครับ รถไม่มีติดแก๊ส รถบางเดิมครับ ไม่มีชนหนักยางอะไหล่อยู่ครบ ห้องเครื่องก็เดิมๆเลยครับ เครื่องเกียร์ปกติเลขไมล์อยู่ที่ 220,000 กิโลเมตรนะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมรวมใจครับ กรุงเทพ โทร 061-443-2829 ครับ